สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ พาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ วันหยุดวันหยุดนะครับ วันหยุดนะครับมื้อนี้ มุ่งหน้าไปว่าจะไปเขื่อนลำปาวนะครับพาลูกหลานไปเที่ยวเขื่อนลำปาวนะครับขับรถออกมาจากบ้านผ่านอำเภอกระนวน ผ่านอำเภอท่าคันโทนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya ก็สิมาเก็บภาพระหว่าง ถนนระหว่าง อำเภอท่าคันโทนะสิมุ่งหน้าไปเขื่อนลำปาวนะครับนะ Winya ได้เห็นบรรยากาศนะครับถึงว่ามันบ่สวยงามแบบ เขียวชอุ่มชุ่มชื่น แต่ว่ามันก็ วิวสวยนะครับสวยไหมสวยนะครับ Winya รู้สึกว่ามันสวยนะครับบรรยากาศแบบว่า ธรรมชาติแบบภูเขางามๆแบบ เฮาแล่นเลาะนำภูเขาช่องภูเขาไปแล้วมันสวยงามบ่ถนนเขาเจ้าว่ารู้สึกว่าเป็นเฮ็ดใหม่ที่ใดบ่ครับเนี่ย นะครับนี่แม่นเขาเจ้า จังไดอ่ะอาเซาสิมาลาดยางใหม่ถ้าตีเส้นจราจรใหม่ที่ใดบ่ครับเนาะ Winya ก็เลยว่าบรรยากาศ หรือวิวสวยๆขับรถไปเรื่อยๆเนาะก็เลยเห็นว่าเห็นภูเขางามๆนะครับในตาเปล่าเฮามันรู้สึกว่ามันงาม ก็เลยสิเก็บไปฝาก FC นะครับเนาะ เก็บไปฝาก FC ให้ FC เห็นนำบรรยากาศแบบนี้ เนาะครับบ่แม่นว่า เห็นแล้วบ่เก็บภาพให้เบิ่งก็สิบ่รู้จักนะครับ ออกจากท่าคันโทนะครับเด้อมุ่งหน้าไปเขื่อนลำปาวนะครับเนาะ ว่าสิพาหลานไป เล่นน้ำเขื่อนลำปาวแล้วก็ ไปชมบรรยากาศแถวเขื่อนลำปาวนะครับเนาะมื้อนี้วันหยุดลูกหลานหลานเราก็แอวนะครับแอวเด็กน้อย สังเกตบ่พี่น้อง ภูทางบ้าน Winya เนาะ เป็นยังจังแดงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นภูหินแต่มาฮอดหม่องนี้ภูเขียวๆเห็นไหมครับ ภูเขาเจ้าเขียวอมครึ้มแหม พี่น้องสังเกตบ่ ต้นไม้บนทั้งภูเลยไหมครับเขียวอึมครึมเด้ นะครับเขียวเกินเลยบรรยากาศ ถนนก็เจ้าก็งามเนาะงาม กว้างขวางเลยแหละทางนั้น เป็น แล่นสวนเลนก็จริงเนาะแต่ว่างามเนาะเบิ่งบรรยากาศข้างๆเห็นบ่ทางขวามือเห็นบ่ โอ้ยเนาะ อันมีผู้มาเฮ็ดร้านกาแฟแถวนี้ ชมกินกาแฟทานกาแฟ นะครับทานกาแฟไปชมวิวบรรยากาศไปนะครับแบบบ้านๆนะครับเนาะบรรยากาศ นี่นะครับ กับพาชมบรรยากาศนะครับ เส้นทางนะครับ ชมบรรยากาศเส้นทางท่าคันโทไปอำเภอไปเขื่อนลำปาวนะครับโอ้ยมีโบตัวนี้แม่โบใหญ่แท้ว่า โบใหญ่แท้ มีป้ายว่าศรีธาตุเพิ่นว่านะ ก็คือมีศรีธาตุพร้อม นี่แม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าคันมีที่ทางติดภูเขาแบบนี้เนาะ สร้างบรรยากาศนะครับเนาะ แบบเป็นร้านกาแฟอยู่ในป่า ข้างๆ ภูเขาแบบนี้ก็งามเลยนะครับเนาะ เอา ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็เฮาก็ให้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya หันหน้าไปทางอำเภอ ไปทางเขื่อนลำปาวนะครับ เอ๊ะ เขื่อนลำปาวนี่อยู่อำเภอหยังพี่น้อง FC ฮู้บ่เนาะเนาะ ช่วยตอบ Winya หน่อยเด้อนะครับ คอมเมนต์ Winya มาแหน่ เขื่อนลำปาวนี่ เพลงก็ดัง เพลงก็ดัง หมอลำก็ดังเด้ เขื่อนลำปาวนี่เนาะครับเนาะ บรรยากาศ ก็เลยสิพาลูกหลานมาเที่ยวนะครับ พาลูกๆ หลานๆ มาเที่ยว โอ้ วัยรุ่นหาขี้กะปอม <laughs> ขี้กะปอมมื้อนี้บ่ครับ เอ้ย ป่าไม้แถวนี้คือเขียวชุ่มชื่นแท้เนาะ พี่น้องเห็นปะ เนี่ย เขียวชุ่มชื่นเลย สุดยอดเลย
กลับบ้านอ่ะปู่เอ้ย พาบักหลากลับบ้าน
โอ้ย นะครับ เอาทางกะ กับสวนทางแต่บรรยากาศเนาะครับ ป่าเลาะแลป่า แล่นเลาะป่าเลาะหยังมาไหมครับเนาะ บรรยากาศดีเด้ ชมบรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศหนทางเนาะครับ เขาเจ้าปลูกอหย่างนี้เนาะ ป่าปาล์มป่าหยังเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ภูเขาหลายๆ เนาะ เพราะว่าอากาศเย็นๆ ช่วงนี้เด้อพี่น้อง อีสานนี่อากาศเย็นเนาะ จังหวัด Winya นี่เย็นเจี๊ยบเลยยามคืน ยามเว็นกะยังไคอยู่เด้ ลมพัดวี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 นะครับ ลมพัดวีวี เย็นสบายสบายอยู่เนาะครับเนาะ อุทยานภูพระว่าซั่นนะ โอ้ ภูพระนะครับ อุทยานภูพระ กับพี่น้องสิเคยได้ยินเนาะ อุทยานภูพระนี่เนาะ กะเป็นถนนสวนเลน แต่บรรยากาศนี่ครับพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ทาง Winya จำได้แล้วว่า ภูหน่วยที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้ FC เบิ่งอยู่ตอนนี้ มันเป็นสวนสตรอเบอรี่ อยู่ตรงข้ามไปหั่นนะ อยู่ตรงข้ามไปนั่นล่ะ Winya เคยไปอยู่เนาะ แต่ FC เคยติดตาม Winya ก็สิฮู้ว่าสวนสตรอเบอรี่อำเภอกระนวนน่ะนะครับ อยู่ตรงนั้นล่ะ ภูหน่วยนี่แหละครับ ภูที่ทางขวามือ Winya นี่นะครับเนาะ ครับ บรรยากาศนะครับ ก็เป็นบ้านเขาเจ้าคือสิเย็นเนาะ ยามมื้อคืนนะครับ เพราะว่าภูเขาอยู่รอบๆ สังเกตนะครับ ถ้าบ้านเขาเจ้าอยู่ใกล้ๆ ภูเขานี่สิเย็นอากาศยามคืนนะครับเนาะ แล้วก็แปลกอยู่แถวนี้เขาเจ้า ภูเขาเขาเจ้านั่น เป็นป่าไม้เขียวไหมครับพี่น้อง เอานี่เบิ่งคักเด้อ เห็นบ่ บ่แดงนะครับ บ่แดงคือทางบ้าน Winya นี่ครับเนาะ เป็นป่าไม้เขียวๆ อยู่ ครับ นะครับเนาะ ป่าอ้อยหลายครับแถวนี้เนาะป่าอ้อยเห็นภูเขาอย่างหลายๆนะครับสังเกตว่า ภูเขาเจ้าหลายหลายแถวนี้โอ้ อันนี้อยู่ในเขตท่าคันโทนะครับเพราะว่าตรงเป็นในเขตท่าคันโทเพราะว่า Winya ออกอำเภอท่าคันโทมาเห็นปะ ภูเขาข้างๆก็เป็นบล็อกภูเขาบ่สูงมากนะครับ แต่กะ สวยงามแม้บรรยากาศนะครับเนาะ เห็นปะ โอ้ใครมีเขาเจ้ามาตั้งร้านกาแฟร้านอาหารบรรยากาศสิเนาะ ขุดสระน้ำกว้างๆเสร็จแล้วโอ้บรรยากาศเนี่ยนะครับเนาะ สวยงามสวยงามนะครับบรรยากาศ ครับพาคลิปนี้ก็เลยตั้งชื่อว่า พา FC มาชมบรรยากาศ Winya แลนถนนหมายเลข2268นะครับเนาะ มุ่งหน้าไปทาง พุ่นละเขื่อนลำปาวนะครับเนาะปรากฏว่าขี่มาช่วงนี้ มีหมู่บ้านนี่อย่างน้อเดียวครับเห็นป้ายอยู่งั้น เห็นวัดอยู่เทิงภูนะครับ เห็นวัดตั้งตะงานอยู่เทิงภูเลยเดี๋ยว Winya สิ แวะขึ้นไปสักการะบูชาเนาะครับเนาะ ไปไหว้พระขอพรนะครับ ถ้ายังดีขึ้นนะพี่น้องเนาะ เอาปี ก้าวเข้ามาปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ ยังดีๆนะครับเนาะ ชีวิตโอ้ผมว่าต้นไม้ต้นน้ำสาเขาเจ้าใหญ่ๆมุ่งอยู่ถนนนะครับเนาะ ช่วงมันปีใบกว้างๆนี่บ่ต้องห่วงเลยนะครับเนาะ ครับเห็นวัดเพิ่นบ่น้อพี่น้อง ยังนอนนี่เทศบาลตำบล ดงมูลนะครับดงมูลนะ เป็นเทศบาลดงมูลนะครับเนาะตอนนี้ Winya อยู่ตรงนั้นนะครับเนาะเห็นวัดอยู่ทางขวามือ Winya บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยว Winya จะพาขึ้นไปไหว้เห็นบ่พูดนะครับเนาะ คุณเห็นบ่ นะครับเดี๋ยวสอบถามเบิ่งว่ารถขึ้นไปได้บ่นะครับนี่น้องเนาะ เดี๋ยว Winya จะกัดจังไดสิพาขึ้นไปไหว้พระจะเข้านะครับเนาะ ครับวัดชื่อเพิ่นเนาะวัดป่าภูผาสวรรค์นะครับเนาะ นี่แหละนะครับโอ้เป็นรูปทรงดีนะครับเนาะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับเลี้ยวเข้ามาในวัดเพิ่นเนาะเป็นที่คอนกรีตอย่างดีเพิ่นนี่ครับคอนกรีตอย่างงามเลย
เบิ่งให้ปู่เดียวบักหลาย
เห็นบ่โอ้วัดเพิ่นเห็นบ่พุ่น เห็นบ่ครับวัดเพิ่นเนาะถึงดอยเนาะครับ ไปจังได ก็สิตรงไปนี่นะครับเนาะขับมาเป็นที่คอนกรีตอย่างดีนะครับถนนคอนกรีตอย่างดีเลย นะครับไปที่ขึ้นไปเบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นให้ขึ้นบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้บ้านเขาเจ้าลมลื่นเนี่ยเนาะดงมูลนะครับเด้อ ว่าบ้านดงมูลเนาะว่างั้นเนาะนี่ไว้มาวัดเพิ่นอยู่เทิงเห็นบ่พี่น้อง เนาะเฮาขึ้นล่องขึ้นไปไหว้นะครับเนาะ ครับ <laughs> นะครับเอาเดี๋ยวขึ้นไปเกียร์กันถึงเทิงนะครับเนาะ ขับมากะเห็นป้ายเพิ่นบอกนะครับวัดป่าภูผาสวรรค์นะฮะเลี้ยวซ้ายนี่ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาจังหน่อยเนาะเลยหมู่บ้านเขาเจ้าเขามานะครับเนาะ นี่ผมว่าน่าจะเป็นนี่แหละ สาธุเด้อสาธุก็ ธุ สาธุ สาธุ เนาะ นี่เนาะ วัดเพิ่นเด้นี่เนาะ เป็นจั่งใดพี่น้องเด้อ Winya สิไปสอบถามจักหน่อยว่ารถสิขึ้นไปได้บ่เนาะ เทิงวัดเพิ่นเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้ ห้าม เพิ่นว่า ห้ามหยังเนาะ โอ้ เพิ่นว่าห้ามขายเครื่องดื่ม ห้ามขาย หรือดื่มเหล้า ว่าซั่นว่านะครับเนาะ อ้าว ข้อห้ามเพิ่นเนาะครับ ก็ธรรมดาในวัดเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพี่น้อง Winya จะขึ้นไปทางเทิงได้บ่เนาะ เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พระสังกัจจายน์ มันเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งทางครับเจ้าเนาะ Winya มาไงก็ยังงงอยู่นะครับเนาะ เข้าจั่งใดกัน สาธุนะครับ สิจอดจั่งใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสอบถามรายละเอียดกันนะครับเนาะ ครับพี่น้อง กะ Winya ขึ้นรถมาเลยเนาะ ขับขึ้นมาเลย ทางไอ้สั้น แต่ว่าเพิ่นก็ลาดยาวอยู่นะครับเนาะ ขึ้นมาถึงวัด บริเวณวัดเพิ่นแล้วนะครับเนาะ ครับ บริเวณวัดเพิ่นอยู่นี่แหละนะครับเนาะ นี่ครับ ไปสอบถามพ่อใหญ่กันนะครับเนาะ ครับ จากเขื่อนอุบลรัตน์เนาะ ขออนุญาตถ่ายพ่อเนาะ วัดเพิ่นนี่สร้างมาโดนไปพ่อ โอ้ ได้ 7 ปีบ่ครับ
ทั้งเบิด
ครับ แต่กี้อยู่ข้างล่างแม่นบ่ อยู่ช่วงล่างแม่นบ่
แม่น เพิ่นอยู่ใต้
ครับ เพิ่นขึ้นมา เจ้าอาวาสเพิ่นก็อยู่อยู่แม่นครับเนาะ ก็เฮาตามกำลังศรัทธาเนาะพ่อเนาะ เฮามาร่วมทำบุญนำเพิ่นตามกำลังศรัทธาเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ ครับ
ผู้น้อยคนเนาะ
ครับ
ผู้น้อย
ขึ้น เอายามรถลง ลงใดพ่อ ลง
ลงนี่ล่ะ
ลงคือเก่านี่บ่
แม่น
เกิดเจอสวนทางกันเฮ็ดจั่งใด
หมู่นี่แล่นขึ้นมา
เอาติ
บ่เป็นหยังจักเทื่อดอก
ครับ ครับ บุญบารมีปู่อยู่แล้วเนาะ ครับผม ขออนุญาตถ่ายนะพ่อเนาะ ครับผม ครับผม ครับ Winya ก็ได้ขึ้นมาเนาะ วัดป่าภูผาสวรรค์นะครับเนาะ ขึ้นมานี่ครับ Winya ขับรถขึ้นมาเลยนะครับเนาะ ขึ้นมาเลย มาชมบรรยากาศ โอ้ กองอำนวยการ นี่กองอำนวยการ อย่างตัวนี้แหละครับเนาะ ครับพี่น้อง นี่ โอ้ เป็นพญานาคนะครับ นี่เห็นบ่ พญานาค สวยงาม แล้วก็มีลิง จั่งใดคือวิ่งปิดตาจั่งใดเนาะ บ่เข้าใจนะครับ สื่อความหมายจั่งใดนี่ พญานาค ก็สื่อความหมายจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวครับ ก็มาเบิ่งเนาะ เอ้า เบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ รอบๆ เอ้า หลวงปู่ไทยเนาะ นะครับ เอฟซีหลายๆท่านคงสิเข้ามาเนาะครับ คงสิเคยมาเที่ยวอยู่นะครับเนาะ ตามแยกครั้งแรกเลย ไปขึ้นมาเทิงๆนี่สวยงามพี่น้อง งามโพดงามโพแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งดูบรรยากาศไหม วิวไหมครับ พู้นน่ะ เพิ่นเห็นหมู่บ้านเขาเจ้า Winya เข้ามาว่าจักเข้ามาทางไหน จำสิบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิเผลอๆเข้ามาในทางนั่นล่ะ โอ้ นี่ทาง Winya มาเนาะ คือแม่นบ่พี่น้อง บ่ ขึ้นมาทางนี้งงไปแล้ว หรือแม่นทาง สิแม่นทางลัดเพิ่นใดพี่น้องเนาะ ลาดยางเพิ่นใดบ่เห็นบ่ โอ้ย บรรยากาศเนาะ สวยงามมากพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเนาะ บรรยากาศเด้อ เอ้า พี่น้อง ขออนุญาตเด้อครับ ครับ ก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนะครับเนาะ คันมาเที่ยวแถวดงมูลนะครับ ดงมูล วัดป่าผาสวรรค์นะครับ วัดป่าผาสวรรค์ อันตรายห้ามปีนป่ายเล่นนะครับเนาะ ก็เป็นตาย้านอยู่ครับ ภูเขาหินเพิ่นโผล่ออกมาข้างนอกไหมครับ นี่ บาดนี้ปัญหาก็คือ ตรงนี้มันเป็นแยก แยกนะครับ ภูหินก้อนนี้แยกเห็นบ่ เป็นตาย้านอยู่นะครับ นี่ มุมสูงนะครับเด้อ นี่มุมสูง Winya ขี่รถขึ้นมาก็สิแม่นขี่มาทางพี้พี่น้อง ขึ้นมาจากทางพุ้นน่ะ วัดเพิ่นพุ้นล่ะนะครับ สิขึ้นมาทางไหนเนาะ บ่ทันได้ฮู้รายละเอียดนะครับเนาะ อยู่มุมสูงก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้อง สังเกตว่าเฮาขี่รถอยู่ด้านล่าง เฮาสิเห็นแต่ด้านล่างใกล้ๆ แม่นบ่ พอเฮาขึ้นมามุมสูงก็สิเห็นแบบ เบิ่งดูหมู่บ้านเขาเจ้าใหญ่มากเลยนี่ ป๊าด หมู่บ้านบ่แม่น 400-500 หลังคาอ๋อพี่น้อง ลองเบิ่งดู หมู่บ้านดงมูลนั่นล่ะ ชื่อหมู่บ้านเพิ่น บ้านดงมูลว่าซั่นน่ะนะครับเนาะ นี่ล่ะหนทางนี่เห็นบ่ นั่นทางใหญ่รถแล่นอยู่น่ะ ผ่านหมู่บ้านเพิ่นไปเลยเนาะ บาดขึ้นมามุมสูงเฮาสิเห็นวิวทิวทัศน์เต็มที่เลยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน โอ้ยเนาะ พี่น้องเห็นแล้วสวยงามเนาะ ครับ ก็จั่งใดก็แวะมา ขึ้นมาทำบุญนำเพิ่น ขึ้นมาชมบรรยากาศแบบนี้นะครับ มุมสูงแบบนี้นะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งด้านมุมอีกทางนู้นอีกครับ ครับ เดี๋ยวซูมไปเบิ่งกันนะบรรยากาศพี่น้อง แดดก็เปิดดีอยู่ได้มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งไกลบรรยากาศนะครับเนาะ ปึ๊บ นี่ บรรยากาศเด้อครับเด้อ นี่ชมบรรยากาศมุมสูงนะ ผมซูมมาในหมู่บ้านเขาเจ้าเบิ่งดู เอา 5x พอนะครับ 10x พอนะครับเนาะ ซูมมา เฮาขึ้นอยู่มุมสูง เฮาสิเห็นหยังแบบ ความสวยงามนะครับ ก็คือว่าทางกาฬสินธุ์เขาเจ้า ทางอำเภอท่าคันโทนี่เขาเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวบรรยากาศเห็นบ่ นี่นะครับเนาะ บรรยากาศเลยนี่ เห็นบ่ ครับเนาะ เอ้า เดี๋ยว Winya สิพาไปเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ เนี่ยวัดเพิ่นอยู่นี่ครับ อยู่เทิงวัดตะงานเลยเด้อครับ อยู่เทิงวัดนี่สวยตะงาน เฮาขับรถมาเฮาเห็นตะงานเลยเนาะ วัดเพิ่นเนาะ ทางวัดเพิ่นก็เฮ็ดหม่องให้เฮามาชมวิวหรือชมบรรยากาศอยู่เด้ครับ เห็นบ่ ยื่นออกมาจากภูเขาจั่งซี้ เห็นบ่ เนี่ย ยื่นออกมาหน้าผาจั่งซั้นเลย Winya ไปยืนอยู่มุมมันเห็นบ่ นะครับ โอ้ บรรยากาศนะครับ ขอแจ้งให้ FC ทราบว่าบรรยากาศภาคอีสานเฮาตอนนี้ อากาศเย็นนะครับ เย็นจ่อยๆ เลยนะครับเนาะ เย็นน้ำมันขึ้นเดี๋ยวห่มผ้า Winya ห่มผ้าสองผืนเลย <laughs> หนาวๆ นะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศเพิ่นครับ